ผู้หญิงเป็นคนต่อนะครับ INVERTER ผู้หญิงก็ต่อได้นะครับ
เจ็ดเจ็ดพันกว่า เจ็ดพันกว่า
อือฮึ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะพามาดูชุด หกพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ กับลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการต่อใช้งานก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ การต่อใช้งานจุด ต่อนะครับ ก็จะมี ขั้วนะครับ ของ INVERTER นะครับ ก่อนอื่นการต่อนะครับ เราต้องต่อ INVERTER ก่อนนะครับ เอาขั้วมันออกนะครับ ขั้วจุดนี้จะเป็นเบอร์สิบ บางทีก็เป็นเบอร์สิบ บางทีก็เป็นเบอร์ เท่าไหร่สิบสองนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ควรต่อฝั่ง INVERTER ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปต่อแบตเตอรี่นะครับ ขั้วแบตก็จะมีบวกสีแดงลบสีดำนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเราต่อแบตเตอรี่ก่อนนะครับ จุดนี้มันจะมีไฟนะครับ แต่ถ้าเราต่อ INVERTER ก่อนจุดนี้จะยังไม่มีไฟนะครับ เราก็ไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ คลิปนี้ให้ ผู้หญิงเป็นคนต่อนะครับ INVERTER ผู้หญิงก็ต่อได้นะครับ การต่อใช้งานไม่ยากนะครับ ต่อขั้วแบตเตอรี่ ทีนี้เราก็ขันแน่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบ มาดูชัดๆนะครับ มันก็จะเหลือ สองเส้นนะครับ ทีนี้ก็ไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่เลยนะครับ แดงเข้าแดงนะครับ ดำเข้าดำนะครับ ก่อนที่เราจะต่อนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเบรกเกอร์นะครับ สังเกตที่เบรกเกอร์นะครับ อย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งเปิดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเบรกเกอร์แบต ฝั่งนี้จะเป็นเบรกเกอร์แผงนะครับ เดี๋ยวมัน เอาสายมา ไปต่อฝั่งนู้น นี่ ทีนี้เราต่อสายแล้วนะครับ มาลองเปิดแผงโซล่านะครับ เราต่อสองแผงนะครับไฟจะอยู่ประมาณแปดสิบโวลต์นะครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เครื่องยังไม่ทำงาน ต้องเปิดเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ไฟออกสองร้อยยี่สิบนะครับ แบตตัวนี้นะครับสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ มาดูด้านในแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะใช้ บี เอ็ม เอส ของ เจ เค นะครับ สามารถดูแอปได้ถ้าใครอยากดูก็สแกน สแกนจุดนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาทดสอบนะครับกับเครื่องมือช่างนะครับ ก็จะเป็น ไฟเบอร์ ตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ เชื่อม ตู้เชื่อม INVERTER นะครับ ขั้นแรกก็จะมาตัดเหล็กก่อนนะครับ ทดสอบตัดเหล็กนะครับ ไปไหน เอาเหล็กออกมาดิ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับตอนตัดเหล็กนะครับว่ากินพลังงานไปเท่าไหร่นะครับ พอแล้ว ทีนี้มาดูกระชากนะครับ เดี๋ยวจะพึ่งนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ลองกระชากดูครับ ไฟเบอร์นะครับช่วงกระชากจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าวัตต์นะครับแต่ช่วงตัดนะครับจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าวัตต์ที่เรากดนะครับ ทีนี้มาทดสอบเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราเชื่อม ตรงนี้เนี่ย ทีนี้เราจะมาทดสอบเชื่อมนะครับ ไปดูดิ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตอนที่เราเชื่อมนะครับ ว่าใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ ใช้พลังงานไปเท่าไหร่
ประมาณสามพัน
ทีนี้จะลองพร้อมกันเลยนะครับ ไฟเบอร์ตัดเหล็กแล้วก็เชื่อมพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ต้องดูนี่เลย เดี๋ยวจะเชื่อมแล้วก็ตัดเหล็กนะครับเดี๋ยวเชื่อมกัน เอาเลย
มันขึ้นกากบาท
เอาใหม่นะครับ ไม่ต้องกดเลย เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายพอเลยถ่ายพอ เชื่อมแล้วไฟเบอร์พร้อมกันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เครื่องขึ้น overload นะครับ overload protection นะครับ จะขึ้นกากบาทแล้วก็กลับมาคืนนะครับ เพราะว่าตั้ง overload ไว้ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ เป็น INVERTER หกพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวพี่ใช้หน่อยนี้ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ดูว่าเราจะใช้กำลังวัตต์ไปเท่าไหร่นะครับ ทั้งเชื่อมทั้งไฟเบอร์นะครับ กด เอาใหม่ งั้นกดจอดเลยนะของ
เตรียมมือมาจะเช็คเท่าไหร่
กดกดจอดนะผมแรก เอาใหม่นะครับ ขึ้นเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดพันกว่าว่ะ เจ็ดพันกว่า
อือฮึ ก็ เราทดสอบไปแบบหนักๆเลยนะครับ เครื่องโหลดประมาณ เจ็ดพัน กว่าวัตต์นะครับ INVERTER นะครับ ก็คือรองรับกระชากประมาณสามวินะครับ กระชากเมื่อกี้ไปเกินสามวิ เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน วัตต์นะครับ เนี่ย INVERTER จะมีระบบป้องกันเยอะแยะเลยนะครับ เจ้าหน้าที่หน่อย
สิบเจ็ด
ก็ การทดสอบวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ สงสัยนะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้
ค่ะถ้าถ้าใครสนใจก็
โทร
ต่อสอบถามช่างได้เลยนะคะ
เบอร์ครับ
เบอร์ศูนย์หกสี่หนึ่งแปดเก้าสี่ห้าสองเจ็ดค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ร้านชื่อ
บ๊อบอาซีบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ